มึงอะใคร
ไม่ลุงกับใครเนี่ย
กูถามว่ามึงใคร
ผมก็คนธรรมดานี่แหละ
มึงมาทำอะไร
ผมมาหาท่านเทพารักษ์ แล้วลุงนี่คือใครเนี่ย ไปกลับบ้านด้วยกันไปเจ้าหมา สวัสดีครับผมวัดนะครับ วันนี้นะทุกคน ผมจะเข้ามาหาท่านเทพารักษ์นะครับ ผมจะ เข้ามา เผาขยะให้ท่านนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตก ไม่ค่อยฝนไม่ค่อยตกนะทุกคนช่วงนี้ช่วงนี้แห้งหมดแล้วนะครับ นี่นะ ที่ผมพูดเอาไว้นะครับผมจะมาทำความสะอาดนะแล้วก็มาเผา พวกเศษกิ่งไม้ให้ท่านด้วยนะครับมันรกมากเลย นี่นะผมก็มีโอกาสได้มาแล้วนะจากที่ผมไม่ได้มาหลายวันเลยทุกคน ไม่ได้มานานมากเลยนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว จะเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่นะทุกคน มาถึงแล้วนะครับ ท่านจะอยู่หรือเปล่านะวันนี้ นี่ครับกระต๊อบหลังนี้นะ เดินไปดูกันดีกว่า เฮ้ย ใครวะ
เอ้ย
ใครอะ
มึงอะใคร
ไม่ลุงกับใครเนี่ย
กูถามว่ามึงใคร
ผมก็คนธรรมดานี่แหละ
มึงมาทำอะไร
ผมมาหาท่านเทพารักษ์ แล้วลุงนี่คือใครเนี่ย
โอ้ใครก็ได้
คนดูนะ ผม ท่านเทพารักษ์
มันคือใครนะท่าน มันมาที่นี่ได้ยังไง
สวัสดีครับท่านเทพารักษ์
มันพูดอะไรของมัน
ใครวะเนี่ยเข้ามาแล้ว
มึงมาทำอะไร
ผมมาหาท่านเทพารักษ์ มีหมาด้วยทุกคน
มึงเอามาทำทำไม
ผมจะเข้ามาเผาขยายท่านเทพารักษ์แล้วแล้วลุงคือใครอ่ะ
อะไรคือขยะ
นี่ไงพวกเศษไม้เนี่ยลุงเนี่ย ผมจะมาเผาให้ท่านเนี่ย
นั่นท่านมันคือใครเหรอ อ้าวเหรอข้าไม่รู้ ข้าไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับท่าน
ท่านครับแล้วนี่ลุงคนนี้คือใครครับ
เขาเป็นคนจากเมืองลับแลนะ
ข้าก็บอกว่าข้ามาเรียนวิชา
เขาได้มาร่ำเรียนวิชากับเขา
อ๋อมาเรียนวิชากับท่านเทพารักษ์
และถามมากจริงๆ
โอ้
อ๋อท่านมาจากเมืองลับแลใช่ไหม
เข้ามาก่อน
งั้นผมก็ขอโทษด้วยครับผมไม่รู้
ถ้าท่านเข้ามาดีข้าไม่ได้ว่าอะไร
ครับผมขอโทษด้วยครับ
งั้นท่านเข้าไปเลย ข้าไม่รู้
โอเค
ข้าเกรงว่าจะมีคนมาวุ่นวายกับท่าน
ครับครับ
อ๋อไม่เป็นไรท่านขอบใจน้ำใจท่านนะ
นี่ทุกคน
ท่านเนี่ย
งั้นเชิญท่านเข้าไป
เป็นคนดี เออ อืม
เอ็งอย่ามาสร้างความวุ่นวายล่ะ
ได้ครับ นี่นะท่านเทพารักษ์ทุกคน
เออเชิญท่านตามสบายนะ
ครับผม
มึงได้พกของมีอาวุธอะไรมาไหม
ไม่มีอาวุธครับผม
โอ้ย
นี่นะทุกคนผมจะมาเผาขยะกองนี้นะ มีคนมาจุดไฟด้วยอ่ะทุกคน นี่นะท่านเทพารักษ์นะครับ
เออช่วงนี้นะท่านเข้ามาป่าคนเดียวลำพังอย่างนี้นะ ต้องระวังระวังหน่อยนะ
ครับผม
อืม มันอันตราย
วันนี้ผมจะมาเผาขยะให้ท่านครับท่าน
อืมขอบใจท่านมาก ข้าก็ไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดเท่าไหร่หรอก
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าข้าเนี่ยต้องไล่ตะเวนไปดูป่า แถบนี้ทั้งหมดเลยอ่ะไม่มีเวลา
ข้านี่แหละคนเมืองลับแล
อืม
ข้ามาจากเมืองลับ
ท่านครับทำไม
ข้าเป็นอย่างนี้แหละ
นะ คนเมืองลับแลนะ เขามาจากเมืองลับแล
อ๋อครับ
ดูดูเสียงเขาเนี่ยถึงแม้จะโหดนะแต่จิตใจเขาเนี่ยดียิ่งนัก
ครับผม
แล้วเอ็งมาคนเดียวเลยหนุ่ม
มาคนเดียวครับ
เอ็งไม่รู้เหรอ ตอนที่เอ็งจะมา มีคนตามหลังเอ็งมา
มีตัวนี้เข้าไปด้านซ้ายนั่นเขา ครับผม
อ๋อ ท่านจะมาเผาขยะกองนี้เหรอ
ใช่ครับท่าน
อะไรคือขยะ
นี่ครับเศษไม้นี่ผมจะมาเผาให้ท่านครับ
เออท่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
ในกองขยะนี้เนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันลุกลี้ลุกลนจังเลย
เออ
มันทำแม่
เขาน่าจะตื่นเต้นแหละนะ
ดูเรายังไงอยู่
เออ
ทำไมครับท่านขยะกองนี้เป็นไรครับ
ท่านอย่าเพิ่งเผา อืม มันมีสัตว์อยู่ข้างในนี้ ตัวนิ่มนะท่านรู้จักไหม
มีตัวนิ่มด้วยเหรอครับ
เออ เขาได้เป็นอาอาศัยอยู่ข้างในนี้แหละ
เขา เขาใส่อยู่ข้างในนี้เหรอ
เออ
โอ้ทุกคนงี้ผมก็เผาไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเผาเองก็ได้ ไม่เป็นไร
อ๋อครับครับท่าน
เดี๋ยวปล่อยให้เขาหาอาหารพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน
เฮ้ย ท่าน ข้าเห็นของใช้ของท่านแล้ว ท่านเอามาจากไหนเหรอ ข้าไม่เคยเห็น
คนดู
ไอ้ที่จุดปุ๊บไฟขึ้นปั๊บนะ ท่านท่านเอามาจากไหน
เออ มันเป็นของโลกมนุษย์นะท่าน
โลกมนุษย์
เออ
ก็ข้าก็คือมนุษย์นี่
เออแต่ท่าน
ข้าไม่ใช่มนุษย์ยังไงล่ะท่าน
แต่ท่านเป็นคนในเมืองลับแลไง เราอยู่คนละภพภูมิกัน
อยู่ระหว่างกลางเลยนะทุกคน
ว่าแต่ไอ้หนุ่มเนี่ย ทำไมการแต่งตัวของมันแปลกจริงนัก
ก็คนโลกมนุษย์แถบนี้นะ เขาก็จะแต่งตัวทำนองนี้แหละนะ
มันไว้ใจได้หรือ
เออ เขาไม่เหมือนกับเราหรอก
ผมไว้ใจได้ครับท่าน
เฮ้ยเหรอ
ท่านผู้นี้มีจิตใจเมตตามหันต์ อ้าวท่านไว้วางใจได้ ไม่มีพิษไม่มีภัยหรอก
ข้าไม่สน ข้ากลัวว่า มันจะมาทำร้ายไง
ผมไม่ได้มาทำร้ายครับผมผมมาดีครับลุง
อืม มาดีก็ดีแล้ว ก็เตือนไว้ก่อน
เออเชิญท่านขึ้นมานั่งข้างบนก็ได้นะ นั่งตรงนี้มันเมื่อย ท่านขึ้นมานั่งข้างบนก็ได้
เชิญเชิญ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับท่าน
ใจอุ้มขึ้นไปเลยหรือไง
ไม่เป็นไรครับ
เออ
เนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าท่านนะทุกคน เนี่ยครับท่าน ดู ลุงคนนี้ครับม่านโหดเลยครับ น่ากลัวมากเลย ท่านลุงเขาบอกว่ามาจากเมืองลับแลนะทุกคนมาเรียนวิชากับท่านเทพารักษ์นะครับ
ใช่แล้ว ท่านผู้นี้มาร่ำเรียนวิชาจากข้า
แล้วลุงเขามาเรียนนานยังครับ
เออ ก็ได้พักหนึ่งแล้ว
โอ้ผมไม่ได้เข้ามานานนะทุกคน มีลุงที่ไหนไม่รู้นะครับมาเรียนวิชานะ
ท่านไม่ต้องกลัวท่านผู้นี้หรอก ท่านผู้นี้นะ
แต่ร่างกายท่านี
จิตใจด
กำยำมากเลยนะครับ
อ่า
เหมือนเป็นทหารเลยทหารหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า ไม่ใช่หรอก ท่านเขาก็เป็นชาวบ้าน เป็นชาวบ้านที่ ชอบในเรื่องวิชาอาคม อะไรพวกนี้
อืมครับอุ้ย
พวกเรื่องเมตตาอะไรพวกนี้นะ
ครับท่าน
ท่านอยากจะมาเรียนข้ากันเลย ถ่ายทอดวิชาให้
ครับท่าน แล้วกำยำเลยนะทุกคน
เออ
อันนี้ท่านเทพารักษ์ลงไปแล้วนะ
เออ ช่วงนี้เนี่ย ลำธารแห้งเหือดมากเลย ทำไมมันช่างร้อนขนาดนี้
อืม
เออ
รู้เหมือนกัน
นี่นะเดี๋ยวปล่อยให้ท่านคุยกับลูกศิษย์ท่านนะ
ฝนฟ้าตกไม่เป็นเวลาเวลา
ขยะนี่ผมเผาไม่ได้แล้วนะทุกคนท่านบอกมีตัวนิ่มเข้ามาอยู่อาศัยอยู่นะ
หน้าแล้งก็มา
ยังเผาไม่ได้นะทุกคน
ปะปนกันเยอะแยะเลยไม่เหมือน ยุคสมัยก่อน
แต่ว่าผมยัง ท่านคนนั้นยังจ้องผมอยู่นะทุกคนจ้องตาเขม็งนะ
เออ
โหดมากเลย
ไอ้หนุ่มนี่ มันจะมาอาศัยอยู่นี่ได้หรือไง
อ๋ออ๋อผมไม่ได้มาอาศัยอยู่ครับลุงผมแค่เข้ามาเยี่ยมดูเฉยๆครับ
อืม ข้าอยากรู้เรื่องมนุษย์ ใน เมืองของเองจริงๆเองช่วยเล่าหน่อยได้ไหม
อ๋อถ้าผมเล่านี่มันจะไม่เหมือนจริงครับลุงลุงไปกับผมไม่ได้ผมพาไปครับ
ข้าออกไปไม่ได้
เอาออกไปไม่ได้ถ้าลุงได้ไปได้ไปเมืองผมนี่ลุงอาจจะติดใจก็ได้ครับ
ข้าออกไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ม
เดี๋ยวท่านผู้
อ๋อ
ี
นำในเมือง เขาจะไม่พอใจเอา
อ๋อท่านผู้นำในเมืองนะทุกคน
คนในเมืองลับแลเนี่ยพวกเขาจะมีกฎ ซึ่งกฎของพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะ ยึดถือ ยิ่ง เออ เออท่านก็ใจเย็นๆก่อน ถ้าท่านฝึกวิชา สำเร็จแล้วแล้วก็ ท่านไม่ต้องกลัวไป ท่านได้แก้แค้นแน่นอน
อืม
แต่คนพันนี้นะ
ก็คงจะดี
ข้าก็ไม่ค่อยชอบหรอก ไล่ปล้นฆ่าจี้ลูกเมียชาวบ้าน จิตใจมันช่างสกปรกมืดมัว
เออ
ท่านกำลังคุยเรื่องอะไรอยู่นะทุกคนครับ
ไอ้หนุ่ม เขาบอกว่า ตะแกที่ฆ่าลูกของข้า มันมาที่เมืองของมนุษย์นี่
ใช่เหรอครับ
ถ้าท่านเห็น ท่านช่วยบอกข้าด้วย
แล้วแล้วเขาชื่ออะไรครับ
ข้า เห็นว่า ร่างของเขา คำยำ
กำ
ใบหน้า สีผิวดำ ผมเป็นสีขาวหลังคอมคอม
ขลังค่อมค่อมเหรอผมไม่เคยเห็นนะทุกคน ยังไม่เคยเห็นเลยครับ มีเขาเขามีชื่อไหมครับ
มึงจะรู้ชื่อไปทำไม
เผื่อผมแบบเคยเห็นผ่านตาครับ
มึงแค่เห็นรูปร่างก็พอแล้ว แล้วช่วยเลย ถ้ามึงรู้ก็ช่วยบอกข้าด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้ครับว่าเจอคนที่ท่านบอกไหม
อืม ก็ดี
เออ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะนั่งอีกสักพักหนึ่งนะแล้วก็ผมก็จะ กลับแล้วนะทุกคน
คิดถึงลูกข้าเหลือเกิน
ไม่นานนะ
เออ ท่านไม่ต้องกังวลไป ตอนนี้ลูกท่านเนี่ย
อืม
ไปอยู่ในที่สบายแล้ว
เออ
ได้เป็น เทวดาแล้วท่านไม่ต้องกลัว
อืมเป็นไปไม่ได้
ว่าลูกเจ้าจะทรมาน
ไม่จริง
เรื่องจริง ลูกท่านเป็นเด็กบริสุทธิ์ ซึ่งยังไม่เคยก่อกรรมทำเข็ญอันใด
อืม
เมื่อโดนฆ่าอย่างนี้
อืม
จิตใจก็จะส่ง ทำดวงวิญญาณ ไปที่ที่ดีเพราะว่าเป็นเด็กบริสุทธิ์นะ ยังไม่มีความคิดชั่วร้ายอันใด
อืม
ว่าแต่เมียท่านเถอะอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เมียข้าข้ากับผูกคอตายไปแล้วไง
เออ ที่ข้าไม่ค่อยได้กลับไปในเมืองลับแลเลย ข้ารักษาป่าแถบนี้มาเนิ่นนาน ข้าไม่ค่อยรู้ข่าวข่าวในเมืองเลย ข้าเสียใจด้วยนะท่าน
อืม อืม
โอ้ กรรมเนาะกรรม
เดี๋ยวข้าจะไปเฝ้าดูบริเวณป่าก่อน
เออ ท่านก็ระวังระวังด้วยด้วยไอ้ตาแกเนี่ยมันเจ้าเล่ห์
อันนี้ลุงเขาไปไหนครับท่าน
อ่าเขากลับไปเฝ้ารอคอย คนที่เขาตามหานั่นละ
โอ้ครับ
ข้ามาคอยดูแลท่านด้วย
เออ
ข้าเกรงว่า จะมีคนมาทำร้ายท่านนะ
อ่าท่านไม่ต้องกลัว
ทุกคนเดี๋ยวให้ลุงเขาคุยกันไปนะ
คอยดูนะไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวผมจะมาดู มีนางไม้กันนะนางตะเคียนกันนะทุกคน
เออวันนี้เนี่ย เออ มีช่วง
ดูทุกคน
เย็นๆครับที่แล้วอ่ะเออมี
ไอ้น้อง
อยู่หนึ่ง
ครับ
ทำสบายเถิด
ครับผม
ท่านรู้จักไหม
เดี๋ยวหาดูหน่อยนะทุกคน
ท่านเนี่ย รู้จักแล้วมั้งน่าจะเป็นเพื่อนท่านนะ
ใครครับ
เออชื่อว่าอะไรนะ ท่านแดงนะ
อ๋อเพื่อนแดงมาที่นี่ด้วยเหรอครับ
เออเลฟเดินเข้าป่าอะไรไม่รู้อะเอ็นเพราะว่า เออเข้ามาหาข้าอยู่พักหนึ่ง
โอ้เพื่อนแดงเข้ามาหาท่านก่อนนะครับหน้านี้นะ
อ่า
ทุกคนเดี๋ยวลองขูดๆดูนะว่าจะมีเลขไหม เผื่อมีเลขโผล่ออกมานะทุกคน แต่ผมก็ไม่ได้เล่นหวยนะทุกคน แค่ขูดเล่นๆดูนะว่าจะเจออะไรไหม ไม่มีอะ โอเคนะทุกคน นี่ก็มีตัวนิ่มอาศัยอยู่
เออครับโลกมนุษย์นี่เป็นยังไงบ้างล่ะท่าน
ครับ
เอ๊ะเนี่ย
เออหนุ่ม
ครับ
เอ็งมาลงมาหาข้า ข้ามีอะไรจะให้
อ๋อ ครับผมได้เลยครับ นี่นะลุง
ข้าไม่อยากให้ไอ้ที่เอ็งถือมาใกล้ข้า
ได้ครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ครับ
อืม ข้าเป็นคนลับ ข้าไม่อยากจะแสดงตัวให้ใครได้รู้
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะ ครับท่าน
แบมือ ถ้ามีสิ่งชั่วร้ายเข้ามา ท่านใช้สิ่งนี้ปาใส่
อืมครับ ขอบคุณมากครับท่าน
อืม เก็บไว้ให้ดี
อ๋อ มันคืออะไรครับท่าน
เออท่านผู้นี้เขาเป็นห่วงท่านนะ
นี่คือไม้ เป็นเศษไม้ ที่ข้าลงอาคมเอาไว้
โอ้ขอบคุณมากครับ
นี่ไม้ในเมืองของข้าเลยนะ
เดี๋ยวผมห่อใส่ผ้า
หายากมากๆมันมีค่า
ครับ เดี๋ยวผมห่อใส่ผ้าก่อนนะทุกคน
นี่นะ ถ้าเองเอาไว้บูชาแล้วก็ ดีจริงๆจะมีแต่คนรักใครปองดอง
ได้เลยครับ
สิ่งชั่วร้ายยังไม่กล้ามายุ่ง
โอ้ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ คน
อืม
ท่านให้ผมของดีมานะ เอ้า นี่ไม่ไอ้ข่าวนี่หมาเพื่อนผม อ๋อที่เพื่อนผมมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
อืมมันทิ้งเอาไว้
ไปกลับบ้านด้วยกันไปเจ้าหมา
อืม
โอ้ย
เจ้าหมาล่วงนะทุกคน ขึ้นมาแล้ว
เจ้าหมานี่ก็ของคนอยู่
ไอ้โต
ต้องลงไปอุ้มหน่อยแล้วมั้งเนี่ยต้องใส่ขึ้นมาไม่ได้นะ
นะ ก็ขึ้นมาทางโน้นสิเจ้าหมาเอ้ย
ท่านเทพารักษ์ไปอุ้มให้ผมได้ไหมครับ
เออหมามันมีหัวสมอง
อ๋อมาขึ้นได้
แล้วมันก็ขึ้น
ไอ้โต
นะทุกคน
ได้
ขึ้นมาได้แล้วนะ
อย่าไปดูถูกสิ เออ
ท่านเทพารักษ์นะ โอเคครับท่านเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวถ้าท่านมีอะไรให้ผมแบบรับใช้นี่บอกผมได้เลยนะครับท่านมีอะไรก็บอกผมได้นะ
เออ เออข้า ไม่หรอกข้าไม่ ไม่อาจทำได้หรอกมาอะไรเนี่ยมาให้ท่านรับใช้
ครับ
ข้าไม่ทำหรอก
โอเคทุกคน
เราก็เป็นคนเหมือนกันนั่นแหละ
ครับผม โอเคครับลงเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ ท่านเทพารักษ์ครับผมกลับแล้วนะครับ
ขอให้ท่านโชคดี ขอให้ท่านปลอดภัยพ้นจากภัยอันตรายทั้งสิ้นด้วยเถิด
ครับสาธุ สวัสดีครับท่านลุงครับสวัสดีครับผมกลับก่อนนะครับ โอเคทุกคน นี่นะ จะเดินทางกลับแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วผม ตกใจมากเลยที่มาเจอ ลุงคนนี้นะทุกคน ลุงแกแบบ เสียงใหญ่เสียงน่ากลัวมากเลยนะ อย่างกับเพชฌฆาตเลยทุกคน ร่างกายกำยำนะ น่ากลัวสุดๆเลยแต่จริงๆลุงเขาก็ใจดีนะ ที่ให้ของผมมาด้วยนะครับ เป็นผงไม้นะ แต่ผมจะห่อใส่ผ้าขาวไว้ทุกคน แล้วก็เก็บไว้นะบูชาไว้ใช้ยามจำเป็นที่ผมแย่นะโดนแบบ เล่นของอะไรอย่างเงี้ยนะ ท่านบอกจะช่วยผมได้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ลาไปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะทุกคน